ใจกลางป่านั้นมีหลายสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะครับ แต่หลายๆคนก็อยากจะไปผจญภัย ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้การผจญภัยที่สนุกสนานและประสบการณ์กลับบ้าน แต่ถ้าเราโชคร้ายนะฮะ ความมืดมิดของป่าจะเผยโฉมให้กับคุณเห็น จะได้เข้าใจนะครับว่าป่าเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ธรรมชาติเท่านั้น มันยังมีสิ่งมีชีวิตมากมายและมีจิตวิญญาณ มาพร้อมกับความน่ากลัวรอบตัวคุณ กับภาพยนตร์ที่ชื่อว่า River of Blood ในภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดฉากในป่าทึบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เราจะเห็นว่ามีคนงานหลายคนกำลังยุ่งอยู่กับการตัดไม้ทำลายป่า ทันใดนั้นคนตัดไม้ที่ขับรถบรรทุกนะฮะก็สังเกตเห็นรูปร่างลึกลับอยู่ไกลห่างออกไป แต่เขาก็ไม่ได้คิดมากนะครับ และก็ยังคงทำงานต่อไป เพียงแค่ไม่กี่วินาทีต่อมานะครับ เราก็จะเห็นว่าเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ยดูเหมือนจะถูกโจมตีด้วยบางสิ่งบางอย่าง คนตัดไม้คนนี้นะฮะก็สังเกตเห็นด้วยเช่นกัน และเขาก็ก้าวลงจากรถบรรทุกพร้อมกับขวานอยู่ในมือ เขาตะโกนเรียกเพื่อนร่วมงานของเขานะครับ แต่เขากลับต้องตกตะลึง เพราะว่าไปสะดุดเจอกับหมวกเปื้อนเลือดของเพื่อน แถมยังมีนิ้วมือของเพื่อนที่ขาดออกมาจากตัวของเขาตกลงอยู่ที่นั่น คนตัดไม้คนนี้ตกใจอย่างมากนะครับ จนต้องวิ่งหนีห่างออกไปในทิศทางตรงกันข้าม เพื่อหนีจากผู้โจมตี ในไม่ช้านะครับ เขาก็ตกลงไปในหลุมอันตรายหลุมหนึ่งนะครับ เขาพยายามที่จะคลานออกมาอย่างเต็มที่ และก็สามารถออกมาได้นะฮะ จากนั้นก็เริ่มวิ่งหนีอีกครั้งหนึ่ง แต่โชคร้ายนะฮะ เขากลับไปติดกับดักเถาวัลย์อีกครั้งหนึ่ง และก็ถูกทิ้งไว้ในท่าห้อยหัวลง ไม่กี่วินาทีต่อมานะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่แถวนั้น ซึ่งมันดูเหมือนว่าเป็นเผ่าที่อยู่ในป่านะครับ และดูน่ากลัวมากๆเข้ามาหาเขา และแล้วนะครับ ชายคนนั้นที่เข้ามาหาก็ได้เอาบางสิ่งบางอย่างทุบหัวของคนตัดไม้คนนี้ จากนั้นฉากก็ตัดมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลป่านักนะครับ เราจะเห็นคู่สามีภรรยาสองคู่นะครับกำลังไปพักผ่อนอยู่ คู่แรกเนี่ยก็คือลิชชี่และจัสมินนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือ เอ เจ และมายา ในขณะที่พวกเขากำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่นะครับ ลิชชี่ก็เอ่ยปากเชิญชวน เอ เจ ไปพายเรือคายักที่แม่น้ำกันไหมหลังจากนั้น แต่พวกสาวๆเนี่ยกลับคุยกันถึงเรื่องจะไปช้อปปิ้งกัน ก็เลยทำให้จัสมินเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยพอใจสาวๆนะฮะที่ไม่สามารถไปร่วมผจญภัยด้วยกันได้ จากนั้นนะฮะลิชชี่ก็ประกาศว่าวันนี้เนี่ยเขาได้ขายบริษัทของเขาแล้วนะครับ และเขาต้องการที่จะเฉลิมฉลองอย่างเต็มที่ และเขาก็บอกว่าเขาจะเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดของทริปนี้ รวมถึงค่าใช้จ่ายของคู่รักอีกคู่ด้วย มายารู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งนี้นะครับ และก็ขอบคุณเขามากๆ แต่ เอ เจ เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีความสุขมากนัก ต่อมาหลังจากที่เข้าห้องแล้วนะครับ เอ เจ เนี่ยดูเหมือนหงุดหงิดมากๆ แล้วก็ถามมายาว่าทำไมลิชชี่จึงต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วย เขาคิดว่าพวกเราจ่ายไม่ไหวหรือเปล่า ทำไมเขาต้องอวดรวยขนาดนี้ มายาก็เลยปลอบใจ เอ เจ นะครับ โดยบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย